ครับผมมีรถไปรษณีย์มาอีกหนึ่งคันนะครับ ใครมานะครับสวัสดี FC นะครับผม พ่อพงเราก็มาแล้วนะครับสวัสดี FC ที่ทุกคนนะครับผม มีรถใครมาอีกหนึ่งคนนะครับผมมีรถ มาอีกหนึ่งคันนะครับ รถอีกสนุก
อย่าไปตามทำตามเสียงเรียกร้องไปโจ้ มือโจ้
สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ หาไม่นานนะแม่เติม
เต็มคันรถเลย
เอ๊ะ ไอ้ดี
สวัสดีค่ะ มามาขยับมา
เฮ้ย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 
เขาจะเอาคันใหม่นี่แหละเขาไปซื้อเขาล่ะ
แจ๋มากค่อยเลยแจ๋ไหมแม่
ล่าสุดในทีท่านนะ
เห็นน้องมาตายเต็มเต็ม เป็นไงพ่อเป็นไง โอ้โอ้ยเอ้ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มาจุบัเทเลย
สายเทียนหางหนาวอยู่กกอกบ่ ใส่เสื้อกันหนาวมาซะเต็ม
มาอย่างที่เลยนะครับ FC นี่นะครับ
หลังจากที่หายหน้าหายตานะครับ
สวัสดีครับ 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 เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้าง
สวัสดีนะคะ
อยู่ดีมีแฮงอยู่ได้มีฮีหรือเปล่า
นี่มีไง
โอ้เมื่อวานเห็นเฮลั่นกันเลย
นี่นั่นอะไรครับ
นี่แม่ลัง
นี่
ให้แล้ว
เอ๋
สดมาสุดทางเลย ผมก็เลยโอ้ช่างพง
โอ้ไม่อยากจะเชื่อ
ไม่อยากจะเชื่อเลย
ก็ไม่ต้องเชื่อ ไม่อยากจะเชื่อก็ไม่ต้องเชื่อ
ตอนนี้ผมเปิดดูโอ้มีแต่ไลฟ์สดเลย
เหรอ วันนี้พี่น้องของเราทางกกอกก็
มากันเยอะ
กันเยอะเลย
ใช่
ครับละนะ
อ่ะแล้ว อ่ะแล้วพ่อเปา
เก็บสมบัติก่อนสมบัติหนักกระเป๋า เก็บสมบัติก่อนนะครับ
เอาบอสมาถึงตอนไหนนี่
มันจะพักดี ก่อนหน้าเจ้าครึ่งชั่วโมงได้มั้ง เจ้าครึ่งชั่วโมง พานางรำมาลำ
ครับผม
แล้วกลับวันนี้
ไม่น่าผมมาถึงกกอกเอ๊ะทำไมมันเงียบจัง
บอสกลับวันนี้บ่
กลับวันนี้ครับกลับวันนี้ครับเดี๋ยวกลับ
ลำล่ะ
กลับครับ กลับมาเลยนะครับไม่ได้อยู่
เขาบอกกลับไหม
ฮะ ใจเย็น
เอา เอาอะไรมาด้วยเนี่ยคือยังไง
ครับเอาลูกเอาเต้ามาด้วยครับผม
แล้วยังไงเนี่ยช่างพงเชียร์
คนนี้นะ
คนนี้หลาน
แล้ว
สาว
แล้วมาอยู่ด้วยกันบ่หรือว่าไง
ใช่
ขนมายันหลาน
คนมายันหลาน
มากันหมดเลยเหรอ แล้วจะนอนที่ไหนที่นี่
นอนที่ห้องอะไร
มีที่นอนบ่
มี
ด้วยกันอยู่ได้อยู่
ใช่
โอ้นึกว่าห้องมันเล็กๆไหมได้อยู่
ห้องมันใหญ่เด้
เพราะว่าช่างพงต้องเช่าเพิ่มอีกหนึ่งหลังแล้วล่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
อันเขามาอยู่กี่วันเนี่ยเด็กๆเนี่ย
ร้านนี้มาดูอยู่5 วัน
อยู่5 วัน
แล้วกลับยังไง
เด็กๆนี่อยู่
สิ้นเดือน
สิ้นเดือน
ผมวันนั้นอ่ะ ผมเห็น
เห็นอะไรครับ
ว่ามันมีเหตุการณ์อะไรต่างๆ เกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย แล้วช่างพงแบบโอ้ตรงโน้นก็จะถ่ายตรงนี้ก็จะถ่าย ตอนนี้สมใจแล้วใช่ไหมเขาจะเอาน้องไอเดียวางไว้ตำแหน่งโน้น
ต้อง
ส่วนน้องมาต่อยเอาวางไว้ตรงครัวกลาง
ถูกต้อง
ส่วนเขาสองคนก็จะวางตำแหน่งคือเขาจะประจำจุดต่างๆเลย
ต้องลงพร้อมกัน5 คลิป4 คลิปไปเลย
ลงรอบเดียว4 คลิป
ถูกต้อง
แล้ว
สองรอบก็8
FC เตรียมตัว
ครัวกินโคครับ
ถูกต้อง
ไม่ต้องไปดู
ตาแฉะได้เลย
เพราะว่าช่องมันย่องเยอะไม่รู้จะลงยังไงน่ะหลายคลิปน่ะ
เตรียมความพร้อมมาแล้วเราจะแยกกันประจำจุดทุกมุมทุกแจแล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างวันนี้อย่าพึ่ง
อย่าโอ้ยอย่าละ
เอ้ย
มันจะเกินนะมันจะเกินเลย
ว้าทับทับทับ
สาวปานก็มาถึงแล้วนะ
จะมาแต่บ้านคุณบ่นอนบ้านบ่
นอนบ้าน
นอนบ้านถึงได้หอบลูกหอบหลานมา
หอบพลุงพลังเลยเมื่อเช้า
หอบพลังดูแต่ละคนก็
อันนี้ยังไม่แวะบ้านนะนี่เลยมาเลยเพราะว่าหิวคลิปนะ
หิวคลิป
ไม่แวะบ้านเช่า
อะไรอะไร
โอ้ยได้ยังมาฝากเนาะไปอยู่นาพุ่นก็ได้
ได้ติ๊กเกอร์ฝากนะ
ได้เหรอสติ๊กเกอร์โอ้
สติ๊กเกอร์ฝาก
ว่า
เดี๋ยวก็นะครับ
โอ้ยสติกเกอร์ไม่ฝากใครทั้งสิ้น
อ้าวไม่ฝากเหรอ
ไม่ฝากอ่ะ
อ้าวไม่ฝากโอ้
แล้วเอ้ย
เฮ้ย
นี่เห็นไหมโจ้ได้อะไร
ใจเย็นๆ
อะไรวะ
เขาปุ๊บปั๊บมาในหัวเขาหมดแล้วตอนนี้
แม่บุญหินมา
เขาจะไม่พูดถึงเรื่องนั้นเลย
อะไร
พ่อเปาแล้วก็จะกลับกับพ่อเปา
คือตอนนี้
ไม่กลับแล้ว
เหรอ
องค์พระก็จะไปถ่ายแล้วก็
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เกือบอีกแล้ว
เกือบอีกแล้วเกือบอีกแล้ว
เกิน
ผมดูแล้ว
บรรยากาศนะ
ไปไหนใจเย็น
วันนี้
เอาตรงนี้ก่อน
รู้สึกว่า อากาศดีเนาะเย็นสบายนะ
มันเกินชนิดเหรอ
มันจะเกินนะใจเย็นๆนะ
นะเขาถามหายังพงทั้งวันเลยนะ
มันจะเกินจะเกินเย็น
โอ้
ใครถามอ่ะ
อืม
เพิ่นจะกักเอาไว้อีกคลิปหนึ่งนะ
เก็บ
นะเห็นไหม
ไป
ถ้าไม่ให้ความร่วมมือก็นายออกจากแก๊งเราไป
แม่
เอาอะไร
ครับมีการไล่ออกจากแก๊งแล้วนะครับ
จะเกินได้น่ะ
มีการไล่ออกจากแก๊ง
เออว่าจะถ้าจะเกินมันจะเกินได้
คลิปเนี้ยเขาจะเอาคลิปมาถึงแล้ว
เอออย่าไปไล่เขาออกเลย
เดี๋ยวสักพักเขาจะมีคลิป ไม่พูดเออไว้ก่อน
ไม่รู้
โจ้โจ้ไว้ก่อน
จูจูจู
ย้ายไปยับนะครับ
โอ้ยตกใจ
ก็ใครจะอยู่ก็
โอ้ เห็นอีกแล้ว คิดอยู่สมองนี่หกคลิปแล้ว
ไอเลยไอเลยไอเลย
คิดนี่มัน
มันเกินเนาะ
มันเกิน
โอ้โหหลายที่หลายมุมเลยนะพี่น้องเตรียมตัวนะฮะ ตาแฉะได้เลยนะฮะ FC
วันนี้ไม่ทำ
วันโอ้แต่งตัวหล่อมาแบบนี้ทำงานได้ไง
ต้องไปทำงาน
นี่สาวปานนี่ยัดเยียด
วันนี้ก็ให้พักผ่อนน้อยเนาะ
ให้ทำอะไรอะนะปาน
เพิ่งมามันเหนื่อยนะนี่
ให้ขุดบ่อ
บ่อน้ำสร้าง
คุณบ่อคุณบ่อไหน
ขุดบ่อนี่แหละขุดบ่อแล้วปลาเงียบกิ๊บ
บ่อไหนอะ
บุกไปหาปลากิ๊บ
บ่อห้องน้
โอ้โห
วิทย์น้ำหาปลาเหรอ
น้ำไข่
น้ำไข่อ้าว
ำล่าสุดนะตอนนี้เท่าที่ผมสังเกต
งงๆนะตอนนี้
เท่าที่ผมสังเกตดูคือช่างพงคิดแล้ว หลังจากจบคลิปนี้คือจะต่ออะไรดีแต่ว่าที่แน่ๆหลัก ๆ คือมีสองแล้วในหัว
หกหก
หลังจากเนี้ย แต่ว่าคิดไปถึงหกเลยเหรอ
หกแล้ว
หกแล้ว
เกินคาด
ดีไม่ดี10ด้วยซ้ำเตรียมตัวเลย
ถูกต้อง
บ้านบ้านพี่เน่งก็น่าไป
FC น่าไป
ตรงศาลาก็น่าไป ตรงโน้นก็น่าไป
แล้วมีที่ไหนที่ไม่น่าไป มีแปลกๆมาด้วยนะเราซ่อน
จำปาด้วยนะ
โจ้เอ้ยเอา
เดี๋ยว
เอาคลิปนี้ก่อนเห็นโจ้แล้ว
แล้ว
คลิปนี้แหละคลิปนี้แหละมันจะได้จบ
มันจบแล้วเนี่ยมันเหลือ
ใกล้แล้ว
ขอบคุณครับ